สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่จ๋า อย่าลืมนะครับแอดไลน์มานะพี่นะโทรมาหาผมนะ 094 757 0556 นะพี่นะ ผมรอพี่อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าโทรมานะจ๊ะ มาครับพี่มา ดูกันองค์แรกเลยเนาะพี่เนาะ นี่ครับพี่ พระขุนแผนเคลือบกระเบื้อง นี่ครับพี่ทรงพลใหญ่ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานะครับพี่แลกเกอร์แห้งๆแบบนี้เลยพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะพี่นะ สวยสมบูรณ์นะครับพี่ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลานเลยนะครับพี่ นี่ครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่ เก่าจริงนะครับแห้งๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ ทรงพลใหญ่นะพี่นะ ผมเอาพี่600 บาทนะครับรวมส่งให้600 บาทจ้ะพี่จ๋ารวมส่งนะจ๊ะโทรมาได้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ ปั๊มนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ครับพี่ดูนะครับ พี่ดูนะความสวยแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้อีกนะพี่นะ ดูนะครับพี่ดูนะซุ้มใหญ่ๆนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่ หลังกำหมากแบบนี้นะ พี่นะ นี่นะครับถ้าชอบองค์ไหนก็สแคปรูปส่งไลน์มาให้ผมนะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะรวมส่งนะครับพี่ดูนะมวลสารเม็ดเล็กๆมีให้เห็นนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ นี่ครับ อีกหนึ่งองค์นะครับพี่สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สังคติไม่มีหู โอ้โหสวยหนึกนุ่ม เนื้อฟูๆหนึกนุ่มตานะพี่ แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับพี่มวลสารนะพี่เห็นไหมเม็ดเขียวๆแดงๆเม็ดเล็กๆเล็กๆเต็มเลยพี่นี่ครับพี่เห็นไหม นะครับพี่เนี่ยมีหดรอยหดตัวรอยยุบของมวลสารนะพี่เนาะนี่นะพี่นะ นี่ครับพี่ข้างนะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600 บาทนะรวมส่งให้นะพี่พี่ชอบองค์ไหนก็สแคปรูปมาหาผมนะ 094 757 0556 แอดไลน์มาได้เลยนะพี่ อีกองค์นะครับพี่อีกองค์นะองค์ที่3นะสมเด็จนะ พิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้มอีกหนึ่งองค์พี่โอ้โหองค์นี้แก่กล้วย สวยครับพี่พี่ดูนะเนี่ยฮะ พี่ดูนะจ๊ะองค์นี้แก่กล้วยเลยพี่สมเด็จพระระฆังนะ นี่ครับ พี่ชอบพี่โทรมานะนี่หลังปาดอย่างนี้เลยนะพี่ แก่กล้วยนะพี่องค์เนี้ยครับโอ้โหสวยมากครับพี่นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับโทรมาได้นะพี่ราคาคุยกันได้เลยโทรมานะ แต่แคปรูปแล้วส่งมานะพี่ 094-757-0556 นะครับพี่ นี่ครับพี่ตะกรุดตะกั่วเชือกถักหลวงพ่อปานนะพี่นะหลวงพ่อปานหลวงพ่อปาน สมุทรปราการนะครับพี่ นี่นะครับพี่ ตะกรุดตะกั่วเชือกถัก หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับพี่ นี่ครับพี่ดอกขนาดนี้นะครับพี่นี่นะผมเอา600 บาทพอจะพี่600 บาทนะพี่นะรวมส่งให้นะตะกรุดหลวงพ่อปานที่พี่จ๋า นี่จ้ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ โทรมาหาผมได้ผมรอพี่ๆอยู่นะ นี่ครับโอ้โหพระกิ่งสามเกลอเนื้อนวะ นี่ครับพี่ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยนะพี่เนื้อนวะนะผิวนวะเห็นเลยพี่โอ้โหหลวงปู่ทิมด้วย พระกิ่งชินะบัญชรสามเกลอหลวงปู่ทิมครับพี่ นี่ครับพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เป็นเนื้อนวะนะพี่พระกิ่งสามเกลอนะพี่นะ เอา600 บาท600 บาทจะพี่รวมส่งเลยนี่ครับพี่นี่นะสามเกลอเนื้อนวะนะพี่600 บาทจะพี่จ๋า600 บาทรวมส่งนะครับพี่ นี่ครับ หลวงปู่เรืองพี่สายใต้ หลวงปู่เรืองสายใต้จ้ะพี่ นี่ครับหลวงปู่เรืองสายใต้ นี่ครับพี่ ไม่รู้ว่าที่ไหนพัทลุงน่าจะพัทลุงครับพี่ นี่ครับพี่ อุดเทียนชัยนะพี่นะ นี่นะครับพี่ เป็นหลอดปั๊มนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่หลวงปู่เรืองสายใต้600 บาทนะพี่รวมส่งให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า โทรมานะ 0947570556 แอดไลน์มาได้ นี่ครับพี่หลวงพ่อลีเนื้อดินหลวงพ่อลีเนื้อดินนะพี่นะผมเอา600 บาทนะพี่องค์นี้600 บาทนะไปดูยันนะจ๊ะ600 บาทนะพี่รวมส่งนะแอดไลน์มาได้โทรมาได้นะพี่ ชอบองค์ไหนพี่ก็สแคปรูปมานะแล้วส่งมาทางไลน์เลยจ้า600 บาทจ้ะพี่ถ้าชอบหลายองค์ก็คุยราคากันได้นะ พี่นะโทรมานะจ๊ะ นี่ครับ พระสมเด็จ นี่พี่ดูนะพระสมเด็จนะ พระสมเด็จยันสี่ นี่ยันสี่แถวเห็นไหม พระสมเด็จยันสี่แถวหลวงพ่อกวย นะครับพี่มียันสี่แถวนะพี่1 แถว2 แถว3 แถว4 แถวเห็นไหมพี่ มวลสารชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจนนะพี่ยันสี่แถวครับ600 บาทจะพี่สมเด็จหลวงพ่อกวย600 บาทรวมส่งให้นะพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขน เก่าๆแบบนี้เลยพี่วัดห้วยเขนก้นอุ นี่ ก้นอุครับพี่ก้นอุนะครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋ารวมส่งเลยหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ก้นอุ600 บาทจ้ารวมส่งนะจ๊ะพี่จ๋าชอบแล้วก็สแคปส่งมาหาผมได้600 บาทจ้ะพี่ เหรียญทองแดงกระไหลทองพ่อท่านสั่งรุ่นแรก นี่พี่พ่อท่านสั่งรุ่นแรกนะครับยก อะไรยกรูปปั้นเข้าหออะไรเนี่ยพี่เนี่ยครับในรุ่นแรกครับพี่ดูรอยตัดนี้ฮะรอยตัดขาดแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ นี่นะครับพี่เห็นไหมครับทองแดงกระไหลทองเก่าๆแบบนี้เลยพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่เหรียญพ่อท่านสั่ง600 บาทโทรมานะพี่นะ 0947570556 นะพี่โทรมาหาผมได้นะ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับเลี่ยมโบราณนะครับพี่เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลย นี่ครับพี่เนื้อทองฝาบาท นี่ครับพี่รุ่นแรกนะพี่ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเอา800 บาทครับพี่เก่ามากครับพี่เก่ามาก800 บาทจะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยครับพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อทองฝาบาทรุ่นแรกโทรมานะจ๊ะ โทรมานะ094นะพี่7570556หล่อโบราณหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนเก่าตามรูปแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะพี่นะพี่ดูครับความเก่านะพี่600 บาทจ้าหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนจังหวัดพิจิตร600 บาทพี่โคตรเก่าเลยนะจ๊ะโคตรเก่าเลย600 บาทพี่โทรมานะพี่นะ ชอบองค์ไหนก็สแคปรูปส่งไลน์มาโทรมาหาผมได้ นี่ครับหลวงปู่สุดครับ EP นี้องค์นี้ไม่มีเขานะพี่ นี่ครับออกเนื้อขันลงหินเก่าๆแบบนี้เลยพี่800 บาท800 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่สุดครับสายใต้สายเขาอ้อองค์นี้เอา800 บาทนะพี่800 บาทนะชอบพี่รีบโทรมาเลยนะสแคป มาหาผมได้นะครับพี่ รูปหล่อโบราณตาโตๆแบบนี้พี่หลวงพ่อวัดสุราษฎร์ธานีพี่หลวงพ่อวัดนะ600 บาทพอ600 บาทพอครับพี่600 บาทหลวงพ่อวัดจ้า 0947570556 หลวงพ่อวัดนะพี่หน้าตาแบบนี้เลยครับชอบก็ทักมาได้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับพี่ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับรูปหล่อรุ่นแรกพี่ นี่ครับเก่าอย่างนี้เลยพี่โคตรเก่าเลย พี่ดูนะความเก่าอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับหล่อปั๊มรุ่นแรกครับพี่ ครับเหงื่อครับใคร เนี่ยพี่เห็นปะ ดูก้นนี่ฮะมีรอยปัดรอยกึ่ง เก่าแบบนี้เลยพี่ผมเอาพี่600 บาท หลวงพ่อกวยนะพี่เอ้ยโทษทีครับ ขอโทษทีพี่ไม่ใช่หลวงพ่อกวยนะครับพี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับพี่ผมเอา600 บาทนะพี่นะองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายของ EP นี้แล้วนะพี่ ของ EP นี้แล้วนะพี่นะครับทักมาได้นะพี่อะไรมาได้ 0947570556 ผมรอพี่โทรมานะครับ